และนี่คือดินแดนที่เปรียบเสมือนเตาอบของโลก ที่แม้แต่มนุษย์เองก็แทบเอาชีวิตไม่รอดครับ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ทะเลทรายธรรมดา เพราะที่นี่คือเตาอบธรรมชาติขนาดยักษ์ที่สามารถเผาไหม้อะไรได้แทบทุกอย่าง สถานที่แห่งนี้ก็คือ ทะเลทรายลูตดินแดนที่ได้ขึ้นชื่อว่าร้อนที่สุดในโลก ทะเลทรายลูตหรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่า lut desert ตั้งอยู่ในประเทศอิหร่าน กินพื้นที่กว่า 51,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่พอๆกับ1ใน 10 ของประเทศไทยเลยทีเดียว ลักษณะของมันเต็มไปด้วยเนินทรายสูง และหินแกรนิตแปลกตาที่เกิดจากลมและความร้อนกัดกร่อนมาตลอดหลายพันปี ที่นี่แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ เพราะอุณหภูมิรุนแรงเกินไป แม้แต่นักวิจัยยังต้องใช้รถพิเศษ และอุปกรณ์วัดอุณหภูมิจากดาวเทียม แทนที่จะเดินเข้าไปเอง เพราะเสี่ยงเกินไปครับ ที่น่าทึ่งคือระหว่างปี 2002 ถึง 2019 องค์การนาซาเคยบันทึกอุณหภูมิพื้นผิวสูงสุดไว้ถึง 80.8 องศาเซลเซียส ไม่ใช่ในอากาศ แต่เป็นอุณหภูมิของพื้นผิวดิน แปลว่าถ้าคุณยืนอยู่ตรงนั้น รองเท้าอาจละลายได้เลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น ทะเลทรายลูตยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของยูเนสโก เพราะมันไม่ใช่แค่ร้อนที่สุด แต่ยังมีภูมิทัศน์ที่สวยงามแปลกตา ราวกับหลุดไปอยู่อีกดาวเคราะห์หนึ่งเลยครับ